สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับคุณฐานิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณกิรติค่ะ
นะครับ และพบกับเราอีกครั้งหนึ่งกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวกับผมกีรติอนันต์สวนชัย
ค่ะ
รายการของเราออกอากาศทางช่อง
ค่ะ
Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ ครับ และข้างๆผมวันนี้รู้สึกดีใจที่คุณฐานิษฐ์ให้เกียรติเข้ามาในรายการของเรา
เช่นกันค่ะคุณกิรติอ่าตอนนี้ก็ดีใจรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
นะ <laughs> นะครับ คุณฐานิษฐ์เนี่ยครับดูแลนะครับนักธุรกิจหญิงนะครับที่เข้มแข็งมากนะครับ ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยเอ๊ะคุณฐานิษฐ์นะครับ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดหนึ่งสิครับ
อ๋อ ก็ชื่อฐานิตนะคะ ชื่อเดิมนี่เปลี่ยนมาหลายชื่อแล้วเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เพื่อความมั่นคงนะคะ เพื่อความสุขสุขภาพดีแล้วก็มีสิ่งดีๆที่จะนำพาให้ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นเนี่ยได้รับสิ่งดีๆก็เลยชื่อว่าฐานิตภูวพัฒน์อภิชัยนะคะ
เออ อ่าฮะ ครับ
อันนี้เป็นชื่อที่เขาเรียกว่าชื่อดีมาก
ใช่ไหมใช่ไหมเอ๊ะโตที่ไหนครับเนี่ยนะครับ
อ่าใช่ชื่อ <laughs> ก
เป็นคนที่จังหวัดอะไรเอ่ยนะครับท่านผู้ชมอยากรู้แล้วแหละ
็ อ่า อยากรู้นะคะ เมื่อก่อนนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ เป็นบ้านเกิดอยู่ทางใต้เศร้าใต้เศร้าใต้ค่ะ
อืม อ่านะครับแหล่งใต้แดนอ่าทักทายท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
อ่า นะ อ่าสวัสดีค่ะอ่าเพื่อนเพื่อนชาวใต้นะเชื้อท่านิดผูพัฒพิชัยเป็นคนปีปูนค่ะ เป็นคนปีปูนอยู่ตำบลยางคอมอ่ะนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าว่าโรจักกากิ้งก้างมาหากันได้นะคะแล่งตายได้ตลอด <laughs> นะคะ
<laughs> สนุกเลย
ก็เอาแค่นี้เลยนะคะ ก็คือได้แค่นี้
นะครับตอนเด็กๆเรียนที่นั่นไหมครับ
ตอนเด็กๆก็เรียนที่โรงเรียนที่ชนบทนะคะที่บ้าน
อือหือ อือหือ
ค่ะพี่กิรติ
เรียนตั้งแต่ประถมถึงมัธยมเลยไหม
ก็สนุก คิดถึงและอยากจะย้อนกลับไปเรียนเหมือนกับตอนที่เป็นเด็กอยู่นะคะ
ครับ
ว่าเมื่อตอนเด็กๆนี่เรา
อืม
เรามีความสุขมากอะเราไม่คิดอะไรมากเราไม่กังวลอะไรเลย
เออ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอ่านะครับอ่าการเรียนที่นั่นนะครับตอนประถมเนี่ยนะครับสภาพแวดล้อมของที่นั่นเป็นยังไงบ้างมันไม่มันเหมือนกรุงเทพวุ่นวายแบบนี้ไหม
อ๋อ มันไม่เลยค่ะมันคนละเรื่องเขาเรียกว่าต่างกันต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะเพราะว่าชีวิตชนบทเนี่ยเป็นเป็นชีวิตที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยธรรมชาติมองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขาต้นไม้มีความเขียวขจีสดชื่น
ครับ อ่า อ่าฮะ ดีจังเลยอ่ะ
อากาศก็บริสุทธิ์
นั่นน่ะสิ
นะคะในน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าว
อ่าอ่าฮะ
นะคะเป็นสิ่งที่เราประทับใจแล้วก็เป็นความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนชั่วชีวิตนะคะนั่นคือชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กนะคะ
อืม นะครับ เหมือนกับว่าตอนนั้นนะครับแม้กระทั่งการปลูกพืชเองมันก็เป็นออร์แกนิกโดยธรรมชาติของมันเอง
อ่าถูกต้องถูกต้องค่ะ
นะนะครับไม่ต้องไปใส่อะไรมัน
ผักริมรั้วผักหลังบ้านเนี่ยเราเราสามารถที่จะปลูกรับประทานเองได้หมดเลย
นะครับนะครับ
นะคะสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ
ในแม่น้ำก็สามารถตกปลาขึ้นมากินได้กรุงเทพไม่ได้นะ
ใช่ค่ะน้ำนี่ใสมากเออ
คลองแสนแสบห้ามตก <laughs>
<laughs> ก็
เออ
ถ้าเกิดว่าอดีตเมื่อก่อนนี้นะคะลำธารมีน้ำเขาเรียกว่ามีน้ำที่ปลาอยู่และมีความสุขน้ำใส
ครับ อ่า
มีออกซิเจนนะคะ
อือหือ
โอ้โหมันจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า สุดจะบรรยายจริงๆค่ะ ก็อย่างที่บอกพี่กิรตินะคะว่าชอบชีวิตชนบท
ครับ ใช่ไหม
นะคะ ชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติ
ครับ
นะคะทำให้เราได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้และทำให้จิตจิตใจเราสงบ แล้วก็รู้สึกดีมีความสุข ไม่ว่าจะหายใจเข้าไปอากาศก็ดีนะคะ
ครับ
ได้ทานอาหารก็ไม่มีสารตกค้างที่จะเข้าไปทำให้สุขภาพของเราแย่
ครับ อ
นะคะ
ื
นี่คือสิ่งที่เจอตอนเด็กๆนะ
ม นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยหรือเปล่านะครับ ที่คุณฐานิษฐ์นะครับ ตัดสินใจนะครับ ที่จะเลือกทำธุรกิจเพื่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
อืม อือฮึๆ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนนะคะก็ต้องอาศัยธรรมชาติ เพราะธรรมชาติต้องพึ่งพาธรรมชาติซึ่งกันและกัน
ถูกต้องนะครับ ทีนี้มาถึงช่วงมัธยมแล้วช่วงเป็นวัยรุ่นนะครับ
นะคะ
เป็นยังไงบ้างเปรี้ยวขนาดไหนครับคุณฐานิษฐ์นะครับเข้ามาอยู่กรุงเทพหรือยัง
<laughs> โอ้โห
ช่วง ช่วงวัยรุ่นนะครับ
ช่วงวัยรุ่นเข้ามาอยู่กรุงเทพจริงๆแล้วเข้ามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบสองขวบนะคะพี่กิรติค่ะ
ครับอืม อือฮึ
ก็ไม่เคยเขาเรียกว่าไม่ไม่รู้จักคำว่าวัยรุ่นเป็นยังไง
แปลว่าอะไรขยายความนิดนึง
และ แปลว่าตั้งแต่สิบสองขวบอะค่ะ
เออ
จบเอ่อเขาเรียกว่าประถมมา
ประถมมาเสร็จปุ๊บนะครับ
แล้วก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพในขณะเดียวกันก็ทำงานไปด้วย
คือครับ อ๋อมา
นะคะอ่าทำงานไปด้วยแล้วก็ส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือนะคะ
ชีวิตกุ๊กกิ๊กตามภาษาวัยรุ่นนะครับ
ไม่
ฉันมีแฟนมีกุ้งมีกิ๊กอะไรต่างๆอย่างนั้นนะครับ หายไปเลยเหรอ
อืม เทครู้จักแต่ในหนัง
อ๋อ
นะคะ
อ่าฮะ
ไปเที่ยวยังไงก็เคยไปแบบว่าเวลาไปทำงานเขาก็จะจัดนำเที่ยวไปสวนนงนุชอะไรอย่างเงี้ยนะบางแสนอะไรเงี้ยไป
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
แต่ว่าจะให้เฮฮาปาร์ตี้แบบเด็กมงเด็กแว้น <laughs> วัยรุ่นอันนี้ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักเทคเถิกไม่ไม่ไม่ได้
<laughs> เออ
พอเรารู้พอเราเราเรามาอยู่ในเมืองเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครที่จะเป็นห่วง
ครับ
อ่าหรือว่าดูแลเราได้ได้เหมือนกับที่ตอนที่เราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่ไหม
อ่าใช่เพราะเราต้องดูแลตัวเองแล้ว
เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะครับ ตั้งแต่นะครับ
ต่อสู้ค่ะต่อสู้
นะ นะครับตั้งแต่
ชีวิตต้องต่อสู้
มัธยมเลย
ใช่
เป็นทำงานพัด
เขาบอกว่าชีวิตต้องต่อสู้ถึงจะชนะทั้งโรคและโลกได้
ใช่ครับ อ๋
อ่าใช่
อ ชนะทั้งโลก
และโรคด้วยใช่ค่ะ
และโรคได้โอ้โฮสุดยอดเลยครับ
อย่างที่ตอนเด็กๆก็ฉีดวัคซีนป้องกันโปลิโอป้องกัน
นะครับ อา เออ
เอ่อก็เรียกว่าบาดทะยักไออะไรต่างๆนะคะ
ครับอือฮึๆ ๆ
พอโตขึ้นมาก็ต้องฉีดวัคซีนป้องกันเหมือนกันนะคะ
วัคซีนป้องกัน
อ่า
อาใช่ไหม?
ใช่ป้องกันไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องต้องรับอยู่เสมอเพราะว่าเราต้องต่อสู้กับโรค
โรคปัจจุบันนี้ โอ้โฮ มันก้าวหน้านะ
<laughs> โรคมันเยอะ
เราก้าวหน้าโรคมันก็กล้าวก้าวไปด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่เราต้องต่อสู้สู้ไม่ไหวต้องมีวัคซีนเข้าไปช่วยเราป้องกัน
เออ อา
นะคะ
นะครับ
โรคก็เหมือนกันนะคะพี่เกติ
แล้ว เล่าให้ฟังนิดหนึ่งสินะครับตอน
ต้องต่อสู้
ตอนเริ่มนะครับ ต้องทำงานครั้งแรกใน ในช่วงของวัยรุ่นเนี่ยครับ เพื่อส่งเสียตัวเองเรียนเนี่ยครับ อันแรกที่ทำมันคืออะไร?
อ๋อ อันแรกที่ทำ <laughs> มันยาวมาก
อือฮึ นะฮะ
ทำมาอยู่กับคุณน้า
มาอยู่กับคุณน้าครับ
นะคะคุณน้านี่จะเปิดร้านขายข้าวแกง ข้าวแกงอ่อนนุชอะร้านข้าวแกงเมืองสิงห์นะคะ
อา
ตอนนั้นนี่นะจานละแปดบาทละค่ะพี่กิรติ
จานละ แปด บาท
จานละแปดบาทตอนเข้ามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ข้าวแกงจานละแปดบาทตอนนี้จานละเกือบแปดสิบแล้ว
<laughs> จานละแปดบาทแปดสิบ แล้ว
ตอนนี้
ว้าว
นะคะก็
เออ
รู้สึกว่าสิ่งที่เราต้อง อ่าเขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันกับโลกเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะพี่กิรติ
อืม อือฮึอือฮึ อืมอือฮึ
แล้วฐานิตก็ได้ เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนรู้ทุกอย่างที่ทำให้เราเขาเรียกว่าให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้
อืม เยี่ยม
แล้ววันหนึ่งก็ได้เข้าไปนะคะในสถานที่แห่งหนึ่งที่มีผู้รู้เยอะแยะมากมายมีทั้งคุณหมอพยาบาลนักธุรกิจ
อ้อ
พันล้านอะไรเงี้ยคือเขาเข้ามาป
ครับ
สี่ก็มีคนไม่เรียนหนังสือก็มีด็อกเตอร์ก็มีมารวมกันหมดเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้อ่า
เออ เอ๊ะ นั่นน่ะสิเออ อะฮะหลากหลายความรู้นะครับ
โลกเปลี่ยนแปลง
หลากหลาย่
ใช
นะครับ สิ่งที่เราเรียกว่าคล้าย ๆ ว่าชนชั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ เข้ามารวมในที่เดียว
ใช่ แล้วสิ่งที่ฐานิประทับใจแล้วก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ในการที่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะก็คือเรื่องของคำทำนายนะ
ครับ ครับ เออ คำทำนาย
คำทำนายที่เขาบอก ถึงโลกอนาคตอีกสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้า
ว่า ครับ ว่า
ว่า เขาบอกว่าต่อไปสิบปีข้างหน้านะคะ ปืนเนี่ยจะอยู่ในนา ปลาเนี่ยจะอยู่ในตลาด
ครับ
กระดาษขาดขาดจะอยู่ในตึกหรูๆพี่กิรติ
อะฮะ
ปริญญาตรีนะ
อะฮะ
อาจมีโอกาสเป็นได้แค่รปภ
อะฮะ
ถ้าไม่มีเส้นสายนะคะเขาว่าแบบนี้เลย
อะฮะ โอ้ โอ้โฮ
คำแปลนะคะถามว่าอะไรคือปืนจะอยู่ในนาอ่าเขาบอกว่าอย่างที่เรารู้ว่าคนต่างจังหวัดมีที่ดินที่สวนที่นาเยอะแยะมากมาย
ครับ ปืนอยู่ในนา ถูกต้องครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ามีลูก
ครับ ครับ
เมื่อเขาโตขึ้นมาเขาก็ต้องทำมาหากินถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วน
ถูกต้องครับ
มีมากได้มากมีน้อยได้น้อย
ถูกต้อง
มีน้อยก็ต้องแบ่งกันน้อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่า
อา
ปืนอยู่ในนาหมายความว่า
อา
ระวังนะคะพี่น้องก็อาจจะฆ่ากันได้
โอ้
อ่าเพราะ
ยังไม่ถึงสองต้องถึง สิบ ปีครับเห็นเต็มไปหมดเลยในข่าวตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ <laughs> อย่างอะไรนู่นนี่นั่นนะคะคือก็คือเรื่องของมรดก
อานู่นนี่นั่นเออเป็นสิ่งที่ทำนาย ใช่ครับ
เรื่องของมรดกที่เมื่อคนมากขึ้นมรดกเท่าเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
พี่น้องก็อาจจะ ต้องการ
ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าอาจจะปืนเลยจะอยู่ในนาต้องฆ่า
เออ
เธอฉันจะได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิอันสุดท้ายที่พูดดำทาน ทำนายไว้
อ่ะสองอ่า
กระดาษขาดๆ กระดาษขาด
อันนี้อันอันอัน
ๆ ของอันที่สี่ เลย กระดาษขาด ๆ ครับนะครับ
อ๋อ
อยู่ในที่หรู
อืมไม่อย่างนั้นอยากรู้มากเลย
ๆ อยากรู้ครับ
ปืนอยู่ในนาปลาอยู่ในตลาดอีกอะ
ปลามันอยู่ในตลาดอยู่แล้วอะ
ข้ามไม่ได้เลยตรงเนี้ยปลาจะอยู่ในตลาดเมื่อก่อนเนี่ยฐานี่บอกพี่กิรติไงว่า
อะฮะ
ปลาปลาน้ำอยู่ในในน้ำมีปลา
ปลามันอยู่ในน้ำ อาอา ในนาไม่มีข้าวเออ
ในนามีข้าวแต่ถ้าเราจะกินปลาต่อไปข้างหน้าสิบปีต้องไปซื้อที่ตลาดอย่างเดียวเท่านั้น
อา อา
เพราะอะไรเพราะว่าเราจะหากินไม่ได้แล้ว
อ๋อ อะฮะๆ
เพราะอะไรเพราะว่าในน้ำก็ไม่ค่อยปลาก็ไม่ค่อยอยากอยู่แล้ว <laughs> ออกซิเจนไม่ค่อยมีใช่ไหมคะเขาต้องเอาไปเลี้ยงให้อยู่ได้โตให้สารอาหารให้เขาโตไป
<laughs> เออ เออ ครับ ครับ
ไม่ต้องไปเวียนว่ายที่ไหนให้อยู่ในบ่อเลี้ยงแล้วก็เอามาขายที่ตลาดถ้าเราอยากจะทานเราก็ต้องไปซื้อกิน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าเราไม่มีตังค์ทำไงคะ ก็อดกินอ่าต้องอดกิน <laughs> เออ
ก็ต้องหาสิ ก็ต้องหา สิ <laughs> นะครับจะได้เก่งเหมือนคุณฐานิษฐ์
อันนี้ใช่นี่คือเรื่องของปลาอยู่แต่ละกระดาษขาดขาดจะอยู่ในตึกหรูๆ
อือฮึข้อสามครับ ครับ สงสัยมาก
อ่าสงสัยมากเลยใคร
เออ
ใครเคยได้ยินคำคำนี้บ้างคะ
อือฮึ
อันนี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆที่พูดมาสองข้อนี้เกิดขึ้นหมดแล้วนะคะ
เออ เกิดขึ้นหมดแล้วครับ
อ่าปืนอยู่ในนาไปแล้วปลาอยู่ในตลาดไปแล้วกระดาษขาดขาดอยู่ในตึกหรูๆ
ครับ ครับ
อย่างที่ฐานิตบอกว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
ชนบทมี พ่อแม่นะคะญาติพี่น้องทุกคนมีที่ดินทำกินหมดเลย
ครับ ครับ
ที่ดินทุกที่มีโฉนดนะคะ
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะแต่ต่อไปจะส่งให้ลูกเรียนปริญญาตรีปริญญาโทต้องเอากระดาษขาดขาดเนี้ยไปไว้ที่ตึกหรูๆกระดาษขาดขาดคือโฉนดที่ดินมันเก่าไง
อะฮะ อ๋อ
อ่า
ถึงบางอ้อ
แล้วก็ต้องไปจำนองไง
ที่ธนาคารตึกหรู
ใช่ค่ะตึกหรูๆกระดาษขาดขาดไปอยู่ในตึกหรูๆเพื่อจะได้กู้เงินมาส่งให้ลูกหลานเรียนหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
ๆในธนาคารอลังการงานสร้าง อ๋อ อ๋อ I see I see
สีไหมคะปัจจุบันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะเราต้องอ่าหลายหลายพ่อแม่หลายท่านรักลูกนะคะอยากให้ลูกมีอนาคต
เออนะครับถึงบางอ้อเออ นะครับ ถูกต้องครับ ครับ
การศึกษาคืออนาคตของลูกหลาน
ถูกต้องครับ
ไม่มีเงินก็ต้องหาอะไรก็ได้ไปแลกกับเงินมา
ครับ เออ
ไม่มี
นะครับ
ไม่มีเงินก็ต้องมีโฉนดก็โฉนดไปจำนองจำนำไว้
อืมอือฮึ ๆ ๆ เยี่ยม
ถ้าเกิดว่าส่งไม่ได้ก็ตกเป็นของนายทุนไป
ถูกต้องครับ อืม
นี่คือกระดาษขาดขาดขาดแค่ไหนก็อยู่ตึกหรูได้กระดาษขาดอันนี้เพราะมันเก่ามากตั้งแต่รุ่นคุณยายคุณทวดอาข้อสาม
ถูกต้อง นั่นคือข้อสามแล้วถูกต้องนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่เขาพูดเอาไว้ เขาบอกว่าปริญญาตรีนะคะถ้าไม่มีเส้นสายคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้เป็นนะ
เออ อะฮะ
แค่รปภหรือยาม
อืม ครับ
ถามว่าทำไมตรงนี้สำคัญ
ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะ อันนี้ <laughs> อะไรประมาณนั้น
<laughs> รปภรับปริญญาตรีเท่านั้น <laughs> ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็เห็นแล้วครับอันนี้เออ
นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ใช่ไหม?
เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้ถามว่า
ครับ
ถ้าพี่กระติมีบริษัทใหญ่ๆลูกหลานเพื่อนฝูงรู้จักกัน
ครับ อืม
มีเส้นสายพามาทำงานด้วยกันอันนี้ก็เพื่อนลูกอันนี้ก็เพื่อนหลานอันนี้ก็ลูกอันนี้ก็หลาน
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
เขาทำกันเป็นธุรกิจครอบครัวกัน
อืมอือฮึ
นะคะเพราะว่าสมัยนี้นะคะคนจบเยอะแต่งานมีไม่มาก
ๆ ครับ ถูกต้องครับ
คนตกงานเยอะมาก
ถูกต้องอือฮึ
นะคะนั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยปริญญาตรีถ้าไม่มีเส้นสายเราต้องรองานกันขนาดไหนไปต่อปริญญาโทก็ยังไม่มีงานทำ
ถูกต้องครับ อะฮะ ใช่ครับอะฮะ
ถูกไหมคะตอนนี้เนี่ยหลายคนนะคะเป็นปริญญาโทก็ก็ยังไม่ทำงานเพราะว่าถูกเกินไปเขาก็ไม่ทำแพงเกินไปก็ไม่มีใครจ้าง <laughs> ไม่มีใครจ้าง
<laughs> ใช่ไหม
แล้วใช่ค่ะเพราะว่าคนน่ะจะรอที่จะอ่าคนนั้นเก่งเขาไม่ง้อด้วยนะคะคุณจะเป็นใครไม่ไม่สนคุณรู้จักใครหรือเปล่าที่อยู่ในนี้
อืม อาๆ อา
คุณจะเกียรตินิยมหรือเปล่าไม่ไม่สนค่ะเพราะว่าเกียรตินิยมหลายคนก็รอคุณอยู่
เออ ครับ <laughs> เป็นคิวครับ
<laughs> อะไรแบบนี้เป็นคิวคิวอ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่ปั๊มน้ำมันนะคะ
เป็นคิวตามคิวไปเลย นะครับ ครับ
ก็ก็เติมกันเองแล้ว
เออ ถูกต้องครับนะครับ
อ่าเห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนแรงงานของคนมากขึ้น
อืม ถูกต้องครับ
นะคะพี่กิรติฐานิตก็เลยมองว่าวันนี้
ทีนี้เราจะขยับขยายยังไงเนาะ
เมื่อก่อนเคยคิดอยากจะเรียนสูงๆนะคะแต่พอมาได้ยินคำทำนายอันนี้คิดใหม่เลยค่ะ
ครับ อืม อื
ไม่อยากจบปริญญาตรีแล้วมีเราไม่มีเส้นสายเราได้เราเรากลัวได้เป็นแต่รปภค่ะ
อะไรประมาณนั้น นะครับ นี่คืออีกหนึ่งมุมมองนะครับของผู้หญิงนะครับ
อ่านี่คือมุมมอง
อีกคนหนึ่งที่เข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
ส่งเสียตัวเองเรียนนะครับ ตั้งแต่นะครับก้าวเข้ามาสู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
นะครับ จากนะครับธุรกิจเล็กๆนะครับของข้าวแกงนะครับ ได้มองเห็นมุมมองต่างๆ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านท่านผู้ชมนะครับ จะมาดูว่าตอนนี้นะครับเธอผ่านธุรกิจนะครับที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ และทำไมถึงมาเลือกดูแลสุขภาพสักครู่เดียวครับ